大家好，我们是二年级的学生，来自 BAN KHUN MORH SCHOOL，欢迎各位家长参加我们的展览。请大家观看并聆听我们的展览介绍。สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์แอปโพสเรื่องโรคความดันโลหิตสูง ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เธอโรคความดันโลหิตสูงคืออะไรหรอ อ๋อ โรคความดันโลหิตสูง หมายถึง ภาวะที่แรงดันเลือดในหลอดเลือดแดง สูงกว่าปกติทำให้หัวใจทำงานหนัก ซึ่งหากปล่อยไว้นานๆ อาจเกิดโรคร้ายแรงตามมาได้ เธอสาเหตุของโรคนี้คืออะไรล่ะ อ๋อ
โรคนี้มีหลายสาเหตุ เช่น การรับประทานอาหารเค็มเกินไป หรือมันมากเกินไป
และไม่ออกกำลังกาย และความเครียด รวมถึงพันธุกรรมจากครอบครัว เธอโรคความดันโลหิตสูง มีอาการอย่างไรล่ะ
โรคนี้ไม่มีอาการชัดเจน แต่บางคนมีอาการปวดศีรษะมึนงง เหนื่อยง่าย หรือสายตาพร่ามัว การตรวจวัดความดันโลหิตจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการรู้ว่าเรามีความดันโลหิตสูงหรือไม่
นี่เธอ โรคที่คล้ายคลึงและอันตรายที่เกี่ยวข้องคืออะไรหรอ
อ๋อ หากไม่รักษาความดันโลหิตสูง อาจนำไปสู่โรคแทรกซ้อน
เช่น โรคหัวใจ โรคไต โรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งถือว่าอันตรายถึงชีวิต
แนวทางการดูแลรักษาสุขภาพ
เราสามารถป้องกันและดูแลตนเองได้ เช่น
1. ควบคุมอาหาร เลือกกินผักผลไม้ และลดอาหารเค็มและมัน
2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
3. หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง เช่น บุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
4. ตรวจสุขภาพเป็นประจำ
การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วย ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ควรปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ดูแลสุขภาพจิตและทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด เพื่อควบคุมความดันให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย จ้าเอ๋ มา มาประดิษฐ์ชิ้นงานกัน 1. ธงโภชนาการอาหาร ประโยชน์ช่วยกินอาหารครบ5หมู่ และป้องกันโรค
2. แข่งทักความรู้โรคความดันโลหิตสูง ประโยชน์ให้ความรู้ ป้องกันและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
3. เมนูอาหารของผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ประโยชน์ลดความดันและลดความเสี่ยงโรคแทรกซ้อน 4. คำนวณแคลอรี่เมนูอาหาร ประโยชน์ควบคุมน้ำหนัก วางแผนการกินอาหารให้เหมาะสม เห็นไหมล่ะคะว่าโรคความดันโลหิตสูงสามารถป้องกันได้โดย การกินอาหารที่เหมาะสม ออกกำลังกาย และการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ พวกเราหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกคนตระหนัก และดูแลสุขภาพของตนเองมากขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ